นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโณมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโณจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโณนะโมพุทธายะ
กราบขอบารมีองค์เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ทางทิศเหนือ เป็นผู้ดูแลและรักษามนุษย์ในพระพุทธศาสนา ขออัญเชิญเสด็จมารับการกราบไหว้บูชาในครั้งนี้ เมื่อเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้ทรงรับทราบแล้ว โปรดประทานพรให้ลูกๆและครอบครัว ประสบแต่สัพพสิริมงคล อุดมโชคลาภ และขอให้เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดอภิบาลให้ลูกๆและครอบครัว ปราศจากภัยทั้งหลาย อันตรายทั้งปวง ตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ